สวัสดีครับ
Go
วันนี้เรามาพบกับรายการ Revert Q Gaming Channel นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับชูมูเช่นเคย
กับ
เขาชื่อกัตนะครับ
ผมสยามเรียลเกมเมอร์ก็
ใช่ครับ คุณเขาเป็นสยามเรียวเกมเมอร์นะครับ
ใครๆก็รู้จักกัน
มา
ก็วันนี้ผมจะมาโอ้ยเฮ้ยมันของเต็มโอ้ยโอ้ย
วันนี้เราจะมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MC Dragon ซีซั่น2นะครับ ตกแหลก
รู้สึกว่าเราจะลกตัวเองมากเลยดาบทองเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับเราไป
เราหยิบดาบทองมา 10 อัน
free item กันดีกว่าครับ
เสียเทมนี้เราต้องวาไปครับเพราะมันคือ เรือมังกรนี่ครับเราแจกเขาแจกแล้วแต่ดาบทอง
ข่าวจอผมไม่เอาครับ มันไม่ทน
I am Sky Army เราใช้ดาบทองก่อนแล้วก็ใช้ของเหล็กครับเป็นการ ประหยัด
Iron Hoe
พร้อมยังไปกับสปาวกันไหม
แป๊บนึงผมยังไม่ได้เอาของเลย
รีบๆของเฮ้ยแต่ยังผมเนี่ยผมใส่ชุดเกราะกันครับ
มี EXP ป่ะครับ
นี่ครับผมไม่เอาทุกอย่างแล้วพวกวัสดุก่อสร้างนี่คุณไม่ต้องเอามาหรอก คุณจะทำฟาร์มได้ไหมผมจะได้หยิบเมล็ดพันธุ์ให้
ผมหยิบไปแล้ว2ชุด
เอาเหรอ
ต้นไม้ชุดหนึ่ง
ออกไปไกลๆเฮ้ยตรงนี้มันถังขยะ นี่ถังขยะ
เอาไม้ไปหรือยังครับ
นี่ไงถังขยะโอ้โห ผมก็งงเอา chest ออก ก็เอา furnace ออกเอาพอประมาณ เอาเท่าไหร่ เราเอา4 อัน
Furnace 2 chest furnace 2 chest
4เราเอา chest 4
4 ประมาณนั้นก็พอ
เฮ้ยมาให้มันทำไมเนี่ย โยนทิ้งเลยนี่ โอ้เขามีอันนี้มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรสภาศูนย์นี่มันคือ
โอ้
เป็น
กระตุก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 
ถังขยะไอเทมฟรี
สักครู่นะครับ
spawn ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนั้นเป็นเรือที่เขาแจกของฟรีนะครับ
สักครู่นะครับ รอผมด้วยมันแหลก
โอ้แหลก
เพราะเหตุอันใดก็ไม่ทราบ
เฮ้ย speed กับ haste
บึบ มาครับ
speed กับ haste ครับโอ้โหวิ่งไวเร็วครับ
มา ตอนนี้ผมอยู่ที่ warp zone แล้วนะครับ คุณอยู่ไหน
โอ้คุณครับคุณจะไป warp zone ขนาดไหนเหรอคุณตามผมมาก่อนก็ได้
โอเคครับ
เอ้ยตรงนี้มันไม่ใช่
คุณทรูโม
เอ้ยผมมาผิดทาง
อันนั้นแจกของใช่ไหมครับ
ผมมาทางนี้นี่ ตรงนี้เป็น
อีเวนต์ เป็นกิจกรรม
EXP ครับไปสำหรับเป็นช้านะผมเอามาแล้วนิดนึงครับผมเห็นนะตามที่คุณเห็นนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกหิวมาก
EXP ปืบ ปืบ
ดาบทองเยอะมากครับผมจะไม่เห็นชานดาบทองครับ
ปืบ
ไอ้ของ
บัตเตอร์ใช่ไหมครับ
Butter Sword
เย่
Oh yeah โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ดาบหิน โคตรพ่อโคตรแม่ดาบหิน ต้องเรียกแบบนี้โคตรพ่อโคตรแม่ดาบหิน นี่ก็โคตรพ่อโคตรแม่หาแร่ นี่ก็โคตรพ่อโคตรแม่ที่ขุดดิน นี่ก็โคตรพ่อโคตรแม่ที่ตัดไม้
เฮ้ยเอ็นที่ enchant ไม่พอแล้ว
โอ้ อย่างดาบยังโหดอะ ดาบกูยังโหดอะ ได้อะไรบ้างเมื่อกี้ enchant แล้วเอาได้ดาบอะไรบ้าง
ยังไม่พอ
ยังไม่พอเว้ย ต้อง enchant ชุดเกราะอีก
ได้ดาบ sharpness กับ knockback ใช่ปะ knockback อยู่นี่
จริงเหรอเราได้ sharpness 4 knockback 2 looting 3 fire aspect 2 4 option
เอ้ยพูดผิดมันเป็น fire aspect กับ ไฟ aspect กับ sharp ติดไฟกับ sharpness อะ
อ๋ออุ้ยของเรา4 option อะ sharpness knockback looting fire aspect
ทำไมได้แต่อันน้อยๆแต่ก็ยังดี
ก็นะอุ้ย
โปรเจกต์ตาย
อุ้ยแหลกอะอุ้ย เฮ้ยอันนี้มันเหมือนที่เราเคยเล่นโบคูเลยอะได้ option เดียวกันเลย
โอเค
option เดียวแต่แป๊บนึงรอ จะรอเธออยู่
สักครู่นะ
โอ้ได้เหมือนกันเลย
ผมรู้แล้ว rename ดีกว่า ชื่ออะไรดี
ขอให้ iron boots ได้ feather falling เย้โอ้โห โคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่ชุดก่อเหล็กอะ โคตรพ่อโคตรแม่ชุดก่อเหล็ก นี่ Buster Sword เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้อง นี่เดี๋ยว enchant Buster Sword เดี๋ยวนะ knockback กับ fire aspect นี่ดาบโจมตีไฟ
โอ้ ชื่อแบบ
ต้องเปลี่ยน
ชื่อแม่ผีหินให้ทำไมมันแหลก
อุ้ยไม่ได้
สักครู่นะคะทำไมรู้สึกมันแหลก
แป๊บนึงต้องการเวลเพิ่ม เอาเวลมา ผมจะเปลี่ยนชื่อดาบ ผม
โอเค รีเวิร์สโอเค
มาเอ้ยเดี๋ยวกัน
ถนัดกัน เอ้ย pickaxe
มา เจไหนวะเจเจเจ เจส เด็ก บัต เทอร์
อ๋อผมรู้แล้ว
นี่มา นี่เดี๋ยวผมโชว์ดาบเลยโอ้โหคืนด้วยนะ
ก็คือ สักครู่ครับ color off show cape off web link off
เขาบอกให้สักครู่ นี่เราเหมือนเดิม
ไม่ค่อยแหลกละ
โคตรพ่อโคตรแม่มันเจสติกบัตเตอร์สวอต
butter แป๊บนึงนะครับผมขอ rename ให้มันเมฟๆก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมใช้ดาบ นี่ผมใช้ดาบไม่ enchant กัน คุณรู้สึกว่าคุณจะ AFK นะ
ไม่ AFK ผมมีเนมอยู่
ไอ้นี่อะไรอ่ะ total warp อ๋อกับ warp
สักครู่ผมรอผมด้วยดิ
เอ้ย โอ้ผมดูเฉยๆครับอะไร warp free zone 2
ดีเวอ ร์
name admin and staff อยากขอ staff นะอยากขอ staff เขา ปะ
โอเคครับไป
ปะดาดาดากลับ spawn กันเลยไหม ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ อ้าว
ทำไมอ่ะ
แล้วทำประตูทำเพื่อ ตัวทำเพื่อ gate does not lead anywhere
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ spawn แล้ว
เหมือนกันนะผมพิมพ์มาว่า
อันนี้ free item อ่ะมา มี forest
พี่ครับพี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กล้องต้องรับนะนี่ต้องออกมาหน่อย ไม่มีคนอื่นแย่ง
อันนี้เป็น shop นะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีเราจะให้ดูบางอย่าง นี่ คืนด้วยนะ
ดาบทอง คุ้นๆนะ <laughs> เอาไปเลยปะ
เจสติกมาสวอต
โอเคนะครับ protect
เด็ก
4,000 6,000 แล้วก็ 12,000ผมว่าเซิร์ฟนี้นี่ถูกนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่เขา ขายถูกดีนะครับ ก็ดีมากเลย
โอเคนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว
เขาขายราคากันเองมากเลยครับ
ไปว่าโซนดีกว่ากินสเต็กก่อนหิว
ผมไม่หิวครับผมกินมาก่อนอุ้ย
แป๊บนึงนะครับผมขอปรับ
แอนเทส
resource pack ก่อน
ผมไม่มี resource pack อ่ะส่งมาหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันไม่ดีขึ้นเลยอ่ะทำไมมัน lag อ่ะ เอ้ยกดผิดไปกด
ไม่รู้อ่ะ
HD ดู
กดอะไรนะ
ไปกดถูก HD
ยิ่งแหลกเลย
เออดิ
จะไปป่า bedrock หรือจะไปป่าไม้ดี
รอแป๊บหนึ่งครับคือว่ามัน
<laughs> อุ้ยยังไม่ เฮ้ยตรงนี้มันวิวดีอ่ะเอ้ยกลับกัน
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
ไปทัวร์ทุกๆประตู warp กัน
โอเคนะครับ
ประตู warp ไหนประตู warp ไหนโดนใจกรรมการ
โอเคครับมาหายแหลกละ
โอ้ตรงนี้ช้างไม่โหลด
คุณพี่ทูมูอยู่ไหน
เอา มาแล้ว
อยู่ forest อันนี้ไม่โอเคใช่ไหม
นี่เรามา forest bedrock ดีกว่า forest bedrock ดีกว่า
ปืบ เฮ้ยอันนี้โอเคนะ
เนี่ยบอกแล้วมันโอเคกว่านี่อีก
โอเคเฮ้ย
มาสร้างบ้านกันเลย
จริงๆผมว่าควรจะไปดีมอนเก็บตังค์ก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมถ้างั้นคุณสร้างคุณอย่าเพิ่งสร้างดีกว่า ผมว่าคุณไป หาประตูว่าไป
อะไร
ตีมอนเก็บตังค์ดีไหม
ตีมอนตี พีพี ไม่มีตีมอนไปเนเธอร์ ไป Amazing Duck หาย
อยู่นี่
นี่อ่ะไปอีเวนต์ดิอีเวนต์มันจะมีอีเวนต์
อีเวนต์เหรอเฮ้ยจริงๆมันต้องไป
เอ้ยมัน not reach anywhere
monster ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ามันต้องไปหาเอาเอง
PVP คนไม่อยากไป
ดูโซก็ได้ปะ
เออที่นี่ที่ไหน อ๋อตรงนี้เป็น PVP
โอ้ยตีเขาทำไม
เราไม่ได้ตีนะอุ้ยเราติดนิ่งน้ำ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 
ไอ้จิตะ
โอ้ ค่อยชั่ว
นั่นนะครับ N O N
ค่อยยังเฉยไม่ได้ต้องค่อยยังชั่ว
มีตัง30เองเขาว่าตรงนี้มันผมว่าตรงนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะกลับดีกว่า
ได้มันเป็นแค่ PVP โซน
ครับ PVP O F F ทำไม่ได้
หานี่ไงเรารู้วิธีละ สร้างบ้านก่อนก็ได้แล้วแถวบ้านเรามัน
มอน
ล้ามืดไงมอนมันจะเกิดไงแล้วก็ตบมอนแถวบ้าน
ก็โอเคนะ
เอาบ่
ปะ ปี
เป็นความคิดที่แจ๋ว เอ้ยมานี่ได้ไงอ่ะ เราเป็นบัตสกายอาร์มี่ไง
ไปก่อนนะ
Amazing Duck ไปไหน
ไปหาที่สร้างบ้านสิ
สร้างบ้านนี่ไงสร้างบ้านริมทะเลเลย
ก็นี่ไง
เฮ้ยตรงนั้นเหมือน
ผมเจอบ้านผมเจอ
เอ๊ะตรง ทำไมซีดนี้มันคุ้นๆเฮ้ยตรงนั้นมันยักษ์เนี่ยอ๋อที่มันตรงนั้นเหมือนสปาวเลย
ยักษ์อะไร What the
ยักษ์ขมีขู ยักษ์ขมูขี เฮ้ยทำไมซีดนี้มันคุ้นๆนะ เฮ้ยซีดนี้ที่เราเคยสร้างริมทะเลวิลเลจ
ใช่
Amazing Duck หาย
ตอนนี้ผมอยู่แถวๆไหนก็ไม่รู้ทำไมมันแหลกกันจังวะไม่รู้
ไม่รู้อ่ะผมเห็นขี่คุณเต็มอ่ะ
ยักษ์ตุ่ม
Amazing Duck หาย
มันไม่เกี่ยวกับขี่ตรงแถบนะครับ ตอนนี้ผมเห็น
ตอนยำล้างข้าวเอ๊ะ ไปกิน
ครับ
ยำยำ
ที
EBA accept ด่วน I am going to เฮ้ยจริงแล้วเราติดโอ้เราติด Feather Falling แล้ว
แถวเนี้ยโอเคไหมอะ
เนี่ยซีดเนี่ยมันคุ้นๆอ่ะเหมือนไม่เลย
เนี่ยแถวเนี้ยเอ้ยเขาว่าเจาะตรงนี้แล้วก็ทำบ้านดีไหม น่าจะสวยนะ
บ้านใต้ดินเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
เราทำบ้านเป็นเกาะเหรอ
เฮ้ยเขาเกลียดการ enchant efficiency 4มาจาก ของไอ้นี่
มา มันเร็วเกินไปเหรอ
มาก เนี่ยทุบทีอย่างเงี้ย
มันเร็วเกินไปเหรอ
เร็วไป
เนี่ย เราว่าเราต่อทางไปสร้างบ้านกลางทะเล
ไม่ใช่ก็ทำอย่างนี้ไงแล้วก็ต่อไปกลางทะเลไงทำอย่างเงี้ยเริ่มจากตรงนี้อะ โอเคป่ะล่ะ
ก็ได้
แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ
แต่เป็นได้ก็อยากทำ shop นะใจจิตใจก็อยากทำ shop โคตรแม่โคตรพ่อโคตรนี่เราใช้ที่ตัดมาโคตรพ่อโคตรแม่ โคตรพ่อโคตรแม่มันมี Unbreaking สามกับ Efficiency IV เฮ้ย stone shovel เอา fortune มาทำ
โอเคนะครับเดี๋ยว ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับซึ่ง
แล้วจบตั้งนานละ
เดี๋ยวผม ถ้าเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะกลับอีกมาอัดทีนะครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย